สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ มารีวิวเนี่ยค่ะ มุงหลังคา เตรียมย้ายต้นไม้มาไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โครงของเขาก็เป็นเหล็กค่ะ แล้วก็เป็นสแลมเนาะ มุงสแลมสีน้ำเงิน เย็นค่ะ สแลมอันนี้เย็นแล้วก็ ทนค่ะ คือไม่ผุง่ายค่ะ สแลมอันนี้ทน ทนแสงแดดมาก ไม่ผุค่ะ แล้วก็เย็นค่ะ เวลาเราเข้าไปยืนอยู่เนี่ยมันจะเย็นมากค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างเราก็ ตีสังกะสีเนาะ สังกะสี แล้วก็อิฐบล็อกครึ่งนึงค่ะ แล้วก็เป็นสังกะสี ค่ะ เป็นรั้วของเราค่ะ รั้วติดกับที่คนอื่นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ยังไม่ได้ย้ายต้นไม้มา เพราะว่ารอให้พ่อบ้าน ว่างก่อนค่ะ ให้เขาตัดเนี่ยค่ะตอมะม่วงแถวนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาปรับพื้นที่ให้ แล้วก็กระถางต้นไม้ของเรามันเป็นกระถางใหญ่ ผู้หญิง ยกไม่ไหว ต้องให้ผู้ชายมาทำให้ค่ะ คือรอพ่อบ้านเสร็จงานที่สวนนู้นก่อน แล้วก็จะมาช่วยทำตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะย้ายต้นไม้มาไว้ครึ่งนึงค่ะ เนี่ยค่ะ มาตั้งครึ่งนึง แล้วก็ครึ่งนึงเราก็เอาไว้ให้หลานเล่นค่ะ เนี่ยค่ะ หลาน เด็กสองคนฟอร์จุนกับมินจูค่ะ ให้เขาเราก็จะเอารั้วกั้นค่ะ กั้นครึ่งนึงไม่งั้น เด็กๆเขาจะดึงใบไม้ค่ะ เราจะเอารั้วกั้น แล้วก็ให้ต้นไม้อยู่ด้านนี้ ติดรั้วค่ะ ด้านนี้ก็ให้เด็กๆเล่นไปค่ะ เขาก็จะเล่นเป็นบางครั้งค่ะ นะคะ นะคะ มุงไว้เสร็จเรียบร้อยหลายวันละ แล้วพ่อบ้านก็เข้าไปสวนนู้น ไปตัดหญ้าไปไถ ไปปรับปรุงที่สวนนู้นห่อกระท้อนด้วยอะไรด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมพื้นที่ไว้ย้ายต้นไม้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็พอแยกก็มีเนี่ยค่ะ ลิ้นมังกรแคะนี่ก็พอแยกแล้ว เพราะว่าเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะสองหน่อเราก็พอแยกละ อันนี้แบ็กเมจิกก็ต้นเล็กขึ้นเต็มไปหมดค่ะ หน่อเล็กๆ แล้วก็ หน่อของเขาแล้วก็ยังมีหน่อเล็กออกข้างๆนี่ เต็มค่ะเนี่ยค่ะ เยอะไปหมด แล้วลูกก็ถามว่าแม่ทำไมไม่แยกอะ่ะ มันไม่มีที่ตั้งค่ะ มันมีที่ตั้ง ไม่แยกแล้วเราจะไปตั้งตรงไหนอะไรประมาณนี้เนาะ มันยังไม่ถึงเวลาก็เลย เรามุงสแลมตรงนู้นแล้วเราก็จะมาแยกเนี่ยค่ะแบ็กเมจิกเนี่ยค่ะ เพราะว่า กระถางแค่นี้ลูกเต็มไปหมดคงจะดูดสารอาหารหมดแล้วมั้ง ค่ะ แม่เขาก็เลยอย่างนี้ค่ะใบก็เลยซบเซาแบบนี้นะคะ นะคะ แบ็กเมจิกค่ะแล้วก็อโลฮาค่ะอโลฮาก็นี่ค่ะ แตกหน่อเต็มไปหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะแตกหน่อสวยนะคะอโลฮาค่ะ นะคะ อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะเนี่ยค่ะ สวยสมบูรณ์ แต่เลมอนไลท์นี่ ไม่ค่อยสวยนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางหรือเปล่าดินไม่พอหรือยังไงค่ะ ไม่ค่อยสวย ซบเซา ใบก็แห้งไปเรื่อยๆก็ตัดทิ้งเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยสวยค่ะสวยสมบูรณ์ค่ะเนี่ยแตกหน่อ ตรึมเลยค่ะหน่อก็สวยค่ะเนี่ยค่ะ รอให้ย้าย ต้นไม้กลุ่มนี้ออกไปหน้าบ้านก่อนค่ะเนี่ยค่ะ มันเป็นกระถางใหญ่เนาะเรายกไม่ไหวเราผู้หญิง ยกก็เจ็บหลังเจ็บเอวเนาะต้องให้พ่อบ้านมายกช่วยค่ะ นะคะ ยกไปไว้หน้าบ้านเนาะ นะคะ อันนี้ก็ใบใหญ่สวยแล้วก็มีหน่อให้เรา หนึ่งหน่อค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งหน่อ หน่อออกมาละนะคะให้เข้าหน่อใหญ่ๆแล้วก็มีรากเยอะๆแล้วก็แยกค่ะ แยกเนาะ นะคะ ต้นใหญ่ใบสวย นะคะ ไม้กลุ่มนี้ต้นใหญ่ใบสวยกระถางใหญ่ค่ะยกไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่อันนี้ก็มีหน่อแล้วค่ะจันดำป่า สองหน่อค่ะสองหน่อสวยๆเลยค่ะเนี่ยให้รากออกเยอะๆก่อน เราจะไม่กวนเขาเนาะ เนี่ยค่ะแต่ละกระถาง กระถางมังกรลูกใหญ่ต้นก็ยาวค่ะ นางคุ้มคุ้มบ้านคุ้มเรือนสวยมากใบสวยจะมีดอกให้เราเชยชมหรือเปล่า อันนี้เน่าค่ะเนี่ยจันดำป่าเน่าค่ะ เน่า ก็เลยตัดเนาะเนี่ยค่ะหน่อเขาก็ออกมานี่ละหน่อก็เริ่มออกละ ค่ะเนี่ยหน่อเริ่มออกแล้วเราตัดหน่อออกละ นะคะ ไม้กลุ่มนี้ต้นใหญ่ ก้านยาวใบใหญ่ ต้องผู้ชายค่ะนะคะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านบ้างเราก็จะได้ย้ายไปไว้หน้าบ้านกัน ก็ต้นไม้ใบที่ปลูกเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นไม้มงคลเนาะเนี่ยค่ะ ห่อเงินห่อทองก็สวยมากห่อเงินห่อทองกอบเงินกอบทองเนี่ยค่ะ สวยค่ะ เป็นกระถางดินเผา ใส่ดินด้วยต้นไม้สูงยาวด้วยหนักด้วยค่ะยาวค่ะ นะคะประมาณนี้ อันนี้สวยมากๆค่ะ สวย แล้วก็มาด้านนี้ รวยทรัพย์รวยทรัพย์ นะคะ รวยทรัพย์ก็สวยนะคะ สวยต้นใหญ่ อันนี้ถ้าเราเอาไปไว้ ที่กว้างๆมุมกว้างๆก็จะใหญ่มากๆ ใบจะใหญ่มากๆเนี่ยค่ะ มาดูด้านนี้เนี่ยค่ะ ต้นแม่ของเขา เนี่ยค่ะ ต้นแม่ของเขา สวยมากๆ ที่ได้ลูกของเขานี่ก็คือเง่าค่ะ เพราะว่าเขาสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะต้นนี้ปลูกมา10 ปีละเราก็ตัดยอดของเขานะปลูกเนาะเอาเง่าโยนทิ้งค่ะ โยนใต้ต้นมะม่วง ก็ไม่ได้ว่าจะขยายพันธุ์หรอกนะคะ โยนไว้ใต้ต้นมะม่วง แล้วเขาก็แตกหน่อมา5 หน่อตัวเองก็ปลูก2เนาะก็ เอาไปฝากเพื่อน3ค่ะนะคะใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละใบใหญ่อันนี้มะม่วงร่วงใส่นะคะ ใบฉีกขาดนะคะ เป็น ไม้มงคลที่ปลูกง่ายดูแลง่ายมากค่ะ รวยทรัพย์ นะคะนี่ค่ะต้นลูกของเขานะคะ รากกำลังเดินดีค่ะ เนี่ยค่ะ รากที่ลอยหาอาหารนะคะแบบเนี้ยจะดีมากๆเลย นะคะ อันนี้รวยทรัพย์ไม้มงคล พัดโบกริ้วทอง พัดโบกริ้วทองก็หน่อออกมา5-6 หน่อ สวยงามมากๆค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆอันเนี้ย จะย้ายไปไว้หน้าบ้านค่ะเพราะว่าเป็นไม้มงคลเนาะ เนี่ยค่ะ ถุงเงินถุงทองประมาณนี้ค่ะ เศรษฐีแสงจันทร์ค่ะเศรษฐีแสงจันทร์เราก็จะย้ายไปไว้หน้าบ้าน เป็นไม้มงคลโชว์ใบแล้วก็ต้นใหญ่ใบสวยค่ะ กวักค่ะกวักเงินกวักทองเนาะ เราพูดในสิ่งดีๆมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆค่ะเราก็ว่ากวักเงินกวักทองเนาะ นางกวักเนาะ กวักก็คือกวักอยู่แล้วค่ะ อันนี้ แสงเงินแสงทองค่ะแสงเงินแสงทองก็สวยงามมากๆเนี่ยค่ะ เราตื่นเช้ามาเราก็เห็น ไม้มงคลที่ ใบเขียวใบสวยสดชื่นค่ะเราก็กินกาแฟเนาะกินกาแฟเช้าๆเนี่ยเราก็มาเดินดูต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่ได้อยู่ไกลอยู่หน้าบ้านของเรา อันนี้ก็หลังบ้านนี่ก็เอาไว้อนุบาลค่ะเอาไว้ขยายแล้วก็ตั้งไว้ ก็คงจะเต็มเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าย้าย กลุ่มนี้ออกไปแล้วก็แยกขยายก็ตั้งไว้ มีอันใหม่ตั้งไว้ ค่ะ กลุ่มนี้สวยๆเนาะรากเดินดีใบสวยแล้วเราก็ตั้งไว้หน้าบ้าน ไว้ชื่นชมเรานี่แหละค่ะใครผ่านไปผ่านมาเห็นไม้มงคลสวยๆก็ชื่นตาชื่นใจค่ะแล้วก็ ไว้หน้าบ้านเนาะ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านเรา กวักแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านเราค่ะ เราคิดแต่สิ่งดีๆก็สิ่งดีๆก็เข้าบ้านเราค่ะ นะคะ อันนี้กวักจักรพรรดิค่ะ กวักจักรพรรดิก็ได้มาต้นเล็กๆ โตวันโตคืนค่ะ กวักจักรพรรดิก็โตวันโตคืน อันนี้ต้นใหญ่ใบสวยมากๆนะคะนะคะ ต้นจะใหญ่ใบจะสวยค่ะ มาดูพญาแย่แย้ที่ ตัด จากต้นแม่มาปักชำค่ะเนี่ยค่ะ ดูสิหน่อเขาออกเนี่ยค่ะ เรามือไวใจเร็วเนาะมือไวใจกล้า ตัดปักชำเลยค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เพิ่มค่ะเนี่ยค่ะ นี่ให้หน่อนี้ขึ้นมาสูงสูงใหญ่ ๆ แล้วต้นเขาเก๋นะเราก็ตัดปักชำเราก็จะได้เพิ่มค่ะ ค่ะ ได้เพิ่มแบ่งพี่แบ่งน้อง หรือมีใครถามซื้อเราก็ขายค่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ ที่บ้านนี้บ้านสวนชินโชติเนี่ยก็คือเพิ่งสะสมค่ะเพิ่งสะสมเพิ่งขยาย ไม่มีพอจำหน่ายค่ะ อันนี้ก็เป็นหอเงินหอทองต้นเล็กขยายจาก ไข่และเง่าของเขาค่ะเนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้ นะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็น ค้างคาวเขียวนะคะค้างคาวเขียวนะคะ จะย้ายลงกระถางด้วยแล้วก็จะเอาไปปลูกที่บ้านสวนชินโชตินู่นด้วยค่ะนะคะ ชอบค่ะเป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าดอกของเขาเนี่ยเราแกงได้